ค่ะทุกคนวันนี้อยู่ในช่อง siri โวยนะคะ วันนี้เราจะมา ดูพิพิธภัณฑ์กัน เสียงมันจะดังหน่อย ว้าว อุ้ยสวย ค่ะมานะคะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปปลาตีน
นี่นะคะคือ อะไรก็ไม่รู้แต่มันก็สวยนะ
ปลาตัวใหญ่จังอะ
ว้าว
ปลาตัวใหญ่มาก
นี่นะคะ มาดูกัน อุ้ย ตึ๊ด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 
เฮ้ยดวงดาวทุกคนดูดวงดาวสิครับ
นี่นะคะ
ทุกคนดูดวงดาว ดูสิครับมองไปใต้ล่างสิครับว่าคือดวงดาว
โอ้ นี่นะคะ
ไปเฮ้ยดูนี่ ทุกคนครับดูนี่นะครับ
นี่นะคะ คือปลาเนี่ยเราขออ่าน
เฮ้ยดูปลาตัวนั้น
เอาปลาตัวนั้นดูปลาตัวนั้นสิ ซูมให้
มันด้วยอ่ะ
นี่นะคะ ปลานะปลา
ปลาตัวเล็กมากเลยครับ
ใช่ใช่ใช่ ปลาตัวเล็ก
ดูนี่ครับ
อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะคะ
ใช่สัตว์อันนั้นอันนี้ไม่เป็นอะไรแต่ว่าดูนั้นสิ
โอ้ โห
กิ้งก่าครับกิ้งก่า
ว้าวขอถ่ายหน่อยครับ
นี่ก็กิ้งก่า
อุ้ยเฮ้ยนี่นะครับนี่ครับดูดิดิเดี๋ยวนะ
กิ้งก่าครับ ทุกคนครับทุกคนนี่คือกิ้งก่านะครับ
อือฮึ ว้าวสูง
และตรงนี้ก็มีกิ้งก่าโคตรตัวใหญ่เลยครับตรงนี้ตัวใหญ่มากเลยครับกิ้งก่าตัวเนี้ยตัวใหญ่โคตรๆเลยครับ
โอเคนะ
ไปต่อ ไป
เรื่อยๆถ่ายคลิปเอาไว้
เฮ้ยเราตรงนี้
คะ
ไม่ถ่ายรูปหนูเลย แล้วหนูถ่ายมาที่แล้วเหรอ
หนูกำลัง นี่นะคะ
นี่
อันนี้ตัวอะไรนะคะ
นี่นะครับคือหอยนะครับ
มันจะได้ยินเสียงทะเลอยู่ เฮ้ยนี่เฮ้ยเฮ้ยแมงป่อง แมงป่อง
ฮะอุ้ยแมงป่อง
นี่แหละเพิ่งเห็นแมงป่อง
นั่นคือแมงป่องนะครับ
อ่ะดูซูมฮะ
นี่
นี่แมงป่อง
อุ้ยเต่าน่ารัก
เนี่ยน้องเอ้ย
คือเต่า
เนี่ยอันนี้คือใกล้ๆเลย
มันคือเต่าอุ้ยเต่า
นี่นะครับเรามาจริงๆเนี่ย
เต่าน่ารัก
น้องเดินด้วย
แม่เต่าน่ารักจ้ะ
นะครับ อุ้ยน้องกำลังกินอยู่นะคะ แล้วมาสวนสัตว์อยู่ เพื่อแบบตัดจับแบบพออุ้ยอุ้ยอุ้ย เจอแบบสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจที่สุดนะครับ <laughs> ขำเลยอะ มองยัง มอง ใจชีชา ตึ๊ดตึ๊ดทำไมมันเหมือนแบบเหมือนมันกำลังค้างไว้อยู่เลยอะ
เออเต่าตัวใหญ่มากเลย
เนี่ยอันนี้เหมือนค้างไว้อยู่เลย
เต่าตัวใหญ่มาก
กินแล้วกินแล้วเห็นถ่ายแล้ว
ตัวใหญ่จัง
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
มีปลาปะ
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ น่ากลัวนะถ้ามันหาไม่เจอ
มอง
เนาะโอ้โห
โอ้
อู้ต้องมองในใต้น้ำ
เฮ้ยแต่ทำไมเต่าคอยาวอ่ะ เต่าคอยาวอ่ะ
เต่ายีราฟ นะครับสายเราเจอเต่าสายพันธุ์ใหม่
อุ้ย
เต่าคอยาว
เต่าตัวใหญ่มาก
นี่
น้อง
อูกลัวติดลิขสิทธิ์
ตัวนี้
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยอันนี้ของจริงปะเนี่ย ของจริงปะ
ว้าว
โอ้
ปลากระเบน
ปลากระเบนตัวโคตรใหญ่เลย
ว้าว
แม่อันนี้ของจริงปะเนี่ย แม่นี่ของจริงปะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขอ ถ่ายรูปก่อนขอถ่ายนะคะ เราถ่ายคลิปแล้ว ยังไม่ถ่ายคลิป
อันนี้ของจริง
200 ปีวูเรายังไม่เกิดเลย
โอ้ยนี่ไง อายืน
กด subscribe เยอะๆด้วยนะคะ เดี๋ยวไปนึงขอถ่ายรูปก่อน
ก่อนนะครับ
โอ้กลัวติดลิขสิทธิ์อะ กลัวติดลิขสิทธิ์อะนะคะ
แล้วตรงนั้นนี่ทุกคนเขาไปดูเลยนะ
นะคะนี่นี่นี่ตัวนี้นะคะ กิ้งก่า
กิ้งก่า
น่ากลัวมากเลยเวลาแบบมีอันนี้อยู่อะ
กิ้งก่าแล้วตัว
นะคะ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนูแฮมสเตอร์น่ารัก
คุณน่ารักน่ารักอ่ะ
หนูแฮมสเตอร์ ฮะหนูแฮมบี มันคือหนูแฮมบีนึกว่าหนูแฮมสเตอร์ มันคือหนูแฮมบีโคตรตัวใหญ่เลยอะ
อุ้ย อุ้ย น่ารัก น่ารักอ่ะ
อันนี้คือตัวอะไรเนี่ย
ไม่น่ารักเลย
แฮปปี้เดอร์
ไม่น่ารักเลยอ่ะ
แฮปปี้เดอร์นี่นะคะ อุ๊ยอันนั้นกำลังส่องแสงอยู่นะพอมาดูก่อนมาดูในกล่องดูในกล่องดูใน ส่องพระธรรมอยู่
นี่ดิน่ารัก น่ารักอ่ะ
โอ้แล้วพี่เขาต้องเปิดเพลงด้วยอะกลัวติดลิขสิทธิ์อ่ะ
เออ น่ารักไปแค่นี้เหรอใช
นะคะ
่ อุ้ย
โอ้งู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 
งู
โอ้โห
กิ้งก่ากระทันหัน กิ้งก่ากระทันหัน
เฮ้ยตัวเฮียตัวเฮียที่เจอเมื่อวาน มาจับ
เดี๋ยวเอ้ยไม่จบเลย
อย่างนี้ นี่เลยตึ๊ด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 
ดูนี่
นี่นะ
มานี่
มาไปเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขอเดี๋ยวรอยายก่อนมาเราจะถ่ายแบบ
ตัวหน้าตัวเบลอเลย
ถ้าเดี๋ยวเราจะให้ไปดูแล้ว
อย่านิ้วไปจับนะคะ โอ๊ย siri ไม่ถ่ายไม่เป็นเลย
นี่
โอ้ยแอม
นี่คือหนู เดี๋ยวเราจะอ่านตัวนี้ก็ได้นะคะ พัดพีเตอร์นะคะ มันเสร็จเลี้ยงลูกด้วยกระมมีฟันแท้กินหญ้าแห้งและผักนะคะ